จุดเดียว โอเคครับ เลยครับสวยๆครับพี่น้องครับ สิบห้านาทีปิดจ็อบนะครับ อีเจ้าสีหมอก นะสิบห้านาทีปิดจ็อบครับพี่น้องครับ ไปเอาไปเบิ่ง หาตาเฉลยนำกันเจอละบินตกลงใส่ละนี่ เสียงกลางแก่ๆนะครับ กลางแก่ๆเป็น โอ้ พัน อุ้มลุ่มใช่ไหมโอเค ครับโอ้เต็มข้อครับ จังสีปรุดครับนี่ เรียบร้อยแต้มที่สี่ เจ้าสีหมอกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตามให้ก่อน นะครับ นี่ หน้าตาเฉลยนะครับเป็นแต้มที่สี่นะครับเสียงตามคลิปเลยครับพี่น้องครับ นี่ นะครับได้ยินแต่เสียงเหียกมาอยู่นี่ มานำบอนกริ้วนะครับ ว่าสีได้การบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ เอาครับผมพี่น้องครับมากะมา มาเก็บคืนไปน้ำกันนะครับเนาะ คือเก่าครับ แก สีได้มานั่งเก็บคืนกันคือเก่านะครับพี่น้องครับโอเคดีบาฟินปลดไว้แล้วนะครับผมฮะ สิเอาให้สีหมอคู่เพิ่นบ่คู่นะครับบ่คู่ เป็นจังใดบุญนี่เตรียมนี่นะครับแต่ว่าก็ เนี่ยเขาลงมา ก็ตามคลิปครับ สไตล์เพิ่นก็สีจังสีนะครับเนาะเฮาก็ไปปรับไปเปลี่ยนมันบ่ได้ดอกครับ เฮามักจังใดเฮาก็เล่นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ นกซอเฮานะครับผม เล่นนกฝึกนกหัดเฮาใส่ละเห็นเพิ่นบ่ล่ะ เอานี่นะครับ เห็นเบิ่งกิริยาท่าทางเบิ่งอาการเพิ่นไปนำกันครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ นี่ ครับผม มาฟัง พอดีบาฟินมา มาฟังเบิ่งนกริวตัวนั้นครับ มาฟังเบิ่งนกริวตัว ตัวใดไปนะครับผม ตัวใดไปบ่ฮู้ว่า สิแม่นตัวมันบ่นะครับก็เลยมาฟังเบิ่งว่ามันขันบ่นะครับผม ได้ยินนกเสียงน้อยขันนะครับบ่มีตัวขันโยนพี่น้อง มีแต่ขันเหียกขึ้นนะครับ ก็เลยสิได้ถาเบิ่งอีกคือเก่า ตัวนี้ก็ตัวใดนี่ก็เข้าหลอดตาที่พี่น้อง แต่เป็นเสียงกลางครับ บ่อนี่มันบ่อนกริ้วหลายครับ เลยมามาลอง มาลองเล่งเล่งเบิ่งนะครับ มื้อนี้เอาออกมาฟังเบิ่งก็เลยเอาสีหมอกออกมานะครับผม มากับได้กันครับพี่น้อง หมดบ่ได้ขันโยนนะครับ ขันเหียกจอกจอจอกจอ เข้ามากับเหียกใส่ ก็ได้การอยู่ครับสิบห้านาทีพี่น้อง บ้านบาฟินกับฝนตกนะครับมื้อนี้ นะครับผมฝนตกเขาก็ขาดเม็ดครับตอนนี้ครับเกือบบ่บ่ายสามแล้วบ่เดี๋ยวเพิ่งเวลา บ่ายสามครึ่งนะครับ บาฟินมาใส่กับบ่ายสามนะครับผม เอาเพิ่นมาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ นะครับผมเมื่อวานนี้ไปกับ เจ้าอ่างนะครับ เจ้าอ่างช่วงนี้ก็สิ บ่ได้ <laughs> บ่ได้เห็นหน้าเห็นตามันนะครับเด้ออาจสิบ่ได้ออกคลิปเนาะสำหรับเจ้าอ่างนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่า เมื่อวานนี้นะครับ บ่าวฟินเอาสีหมอกนะครับ จดกันน้ำเพิ่นเอาสีหมอกนั้นลงลงกระถางนะครับ เอาลงกระถางบัดนี้เพิ่นคู่คักหมักอ่างเพิ่นคู่นะครับเพิ่นคู่ใส่เขาคัก บ่าวฟินเลยว่าเบิ่งกันนะ เอาคืดขั้นแขวมันนะครับเอานกตีกันเบิ่งกันหน้าว่าซั่นนะครับผม ก็เลยปล่อยบักอ่างออกบัดทีนี้นะครับผม เพิ่นนี่ผัดอยู่อัน อยู่ในอันยางรถนะครับ อยู่เทิงยางรถบ่าวฟินก็เลยปล่อยบักอ่างออกเปิดประตูกรงนะครับประตูตุ่มนั่นละบักอ่างมันอยู่ในตุ่มเนาะ เปิดแล้ว แล่นบักอ่างแล่นลิดออกไปนะครับกำลังสิแล่นไปใส่เพิ่นนะครับกำลังสิแล่นไปเสียบนั่นล่ะพี่น้องกำลังสิแล่นไปเสียบจังซี่นะครับ เพิ่นนี่ตีลั่น <laughs> บักอ่างถืกหักปานไก่ล่ะพี่น้องเป็นสิบนาทีพุ่นนะครับจังขึ้น บ่าวฟินก็ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ บักอ่างถืกตี ได้ยินแต่เพิ่นว่านกตีกันมัน มันหักมันเซ่เนาะพี่น้องเนาะมันวิ่นคือไก่ถืกเข้าหัวมันนะครับ เพิ่นนี่ตีแห้งครับ ปั้วบัดนึงนั่งเข้าเมานะครับหมู่บ้านนี่ โอ้เป็นสิบนาทีพุ่นครับจังกลับขึ้นมาจังขึ้นมาเทิงค้อนได้ จังขันครับ โอ้ก็เลยว่าเกือบนะฮะนี่ บ่าวฟินก็เลยตัดนะครับตัดเสือก ตัดเสือกอันตัดเสือกหลังบักอ่าง ว่าสิปล่อยใส่นกแม่พัดตีเขานะครับอ่างก็ได้โอ้ นะครับก็เลยเอาไว้กรงมองเก้าหันละพี่น้องนะครับผมก็เลยสิเล่นเพื่อนนี่บัดที่นี่นะครับ ว่ามันถือตีโอ้ให้มันพักซะก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> ถือตีจังโพดนะครับ ถึงก็นั่งเข้าเมาเลยครับ ตาเหลื่อมแมวแมวอยู่ว่ามันมันเรียบร้อยแล้วนะครับหมู่บ้าน ยังว่าเว้ากับอาจารย์ลิ้นอีสานล้านดินอยู่นะครับหมู่บ้านนี้แล้วหัวหล่อบาฟินอยู่ นะครับผม เอาไปหาเอาตีกันเด้ออาจารย์เพิ่นว่าซั่น <laughs> สิเรียบร้อยเด้เพิ่นว่า โอ้ยบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่ามันมันสิตีกันธรรมดานะครับตีกันแห้งนะครับ ครับผมก็สไตล์สีหมอกก็สิตามคลิปเนาะพี่น้องเนาะตามคลิปเลยนะครับผมบ่แม่นบ่สู้เด้อพี่น้องใส่คนซื่อๆนะครับใส่คนดึงเขาเข้ามาแล้ว ป้องเขาเสียบเขาออกนะครับ สิเป็นสิเป็นคล้ายๆจังซี่แหละครับนี่ตัวที่สี่เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม อ่านี่เราก็จะมาคุยกัน มื้อนี้บ่าวฟินกะนะครับมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี เฮานำนะครับ อ่าบ่าวฟินสิได้เดินทางไปจังหวัดตรังนะครับผมไปออกหน่วยเฮ็ดขาเทียมน้ำหมู่เพิ่นนะครับ ก็เลยสิบ่ได้จับนกไปอีกอาทิตย์หนึ่งพู้นละพี่น้องอาทิตย์หน้านะครับวันจันทร์วันอังคารหน้าพู้นละนะครับจังสิได้กลับมานะครับ วันอังคารหน้าบ่แม่นอังคารนี้เด้อพี่น้องอังคารอาทิตย์นี้สิได้ไปยาวเลยครับ อ่า อาทิตย์พุ้นละอาทิตย์ที่ยี่สิบกว่าพุ้นละครับพอได้ลาพักร้อน ก็สิได้เอานกออกหาไล่นะครับเนาะ นะสำหรับมื้อนี้ก็ นะครับ บาวฟินก็ มีหมานอยู่ครับมีหมานมาใส่ถืกหม่องมันพอดีนะครับผม ขี่รถซาวออกมาซื่อๆว่า เจ้าของสิบ่อยู่หลายมื้อนะครับก็เลย ก็เลยออกมาว่าสิใส่ ใส่เบิ่งพ่อเจ้าของเซาเคิกซื่อๆดอกพี่น้อง อยากหาออกไล่ออกต่อ นกต่อก็กำลังไปได้นะครับ มันกำลังหัดมันกำลัง อ่าไปได้ก็ ให้ได้เอามันออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย นี่แหละครับ พอไปได้มาได้ก็อยากเอามันออกนะครับผมพอมีเวลาก็เอาออกไปสั่นละพี่น้อง มาแต่เฮาพาเข้ากล้องแหน่นะครับฝึก เข้ากล้องแหน่ฝึกพาขี่รถแหน่มันก็สิ จักสำหรับบาวฟินบ่ฮู้นะครับว่า ผู้อาจารย์เพิ่นเอาออกเพิ่นเล่นโลดจั่งใดนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าบาวฟินพาไปจั่งซี้ละ ขันบ่ขันบ่ฮู้ละแต่ว่าเอาพาขี่รถไปนะครับ พาขี่รถไปนำ ยามออกต่อกะยามเอาตัวอื่นไปก็ไปนำนะครับ พอได้ พอได้ฝึกมันไปครับขันบ่ขันกะ อ่ามือใหม่เฮาอย่าฟ้าวใจร้อนเด้อพี่น้องนกใหม่นะครับ นกเฮามันใหม่กะ อย่าฟ้าวใจร้อนนำมันนะครับ ค่อยเฮ็ดไปนะครับขันมื้อนี้ขันมื้อหน้าอาจสิบ่ขัน มื้อนี้ขันหลักเดียวมื้อหน้าขันสองหลักไปจั่งซั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะพี่น้องเนาะเฮาก็ฝึกไปเรื่อยนะครับฝึกไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยมันหักสิต้องมีมื้อเก่งจักมื้อละว่าพี่คิดว่าเด้นี่ <laughs> นะครับผมเฮามาเรียนรู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมือใหม่นะครับบาวฟินก็เป็นมือใหม่สำหรับ นกดินนะครับ ใจเย็นๆนะครับบอกอยากให้ เว้าเสมอเลยว่า พี่น้องมือใหม่เฮาให้ใจเย็นๆนะครับ เล่นไปซะก่อนนะครับมัน ก็คันสายเลือดเฮามันดีแล้วมันก็สิค่อยจับเชลยให้เฮาดอกพี่น้อง บัดจับเชลยได้ก็สิว่าเออ ทีแรกก็บ่ขันก็สิมีแต่ข้อเสียอยู่หั่นละ บัดเริ่มขันเริ่มจับเชลยได้ห้วย มันดีอยู่ตัวสายนี่ผัดว่านะครับ หาตั้งสิเป็นนะพี่น้องเนาะ นะครับผม อ่ะก็สำหรับสายเจ้าอ้างนี่ก็ นะครับพอเพิ่นเป็นเจ้าเซเว่นนะครับเซเว่นที่อยู่กับจานลินนะครับ เจ้าเซเว่นแม่เพิ่นเป็น อ่ากวนอูมาดำนะครับกวนอูมาดำเอของอ่าอาจารย์ อาจารย์ดอนนะครับพี่ทนายดอนศรีสะเกษนะครับ อาจารย์ลินเพิ่นนำเข้ามากะ ของบาฟินนี่ก็สิเป็นชุดชุดแรกๆนะครับชุดแรกๆที่เอามานำเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเพิ่นลอง ลองลองทับเบิ่งนะครับ มันก็ได้การอยู่แล้วครับ อาจสิบ่ได้ดุดันแบบตำปึ้งตำปึ้งไว้นะครับ แต่ว่าก็สิมีสไตล์ของเขานะครับสิเป็นสไตล์ของเขาเป็นจั่งซี้นะครับเราก็ต้องเข้าใจนำแต่ว่าบ่าวฟินว่าค่อนข้างที่จะหมานนะครับ มีหมานนะครับสำหรับสายเซเว่นนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาลองเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องกะการันตีบ่ทันได้ได้นะครับเล่นเบิ่งไปซะก่อนนะครับเนาะ อ่า เอาสำหรับมื้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว ก็มีหมานอยู่ครับมื้อนี้แต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนออกไปทำงานนะครับผม ก็อยากฝากพี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่เฮานะครับ ใจเย็นๆนะครับเล่นนกก็อยากให้ใจเย็นๆจักหน่อย อย่าฟ้าวไปฮ้ายไป อ่าตะคอกมันนะครับใจเย็นๆนำมันจักหน่อย ให้เฮาเข้าใจมีเวลาอยู่นำมันหลายๆนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิ เฮาฮักมันเฮ็ดนำมันดีเดี๋ยวมันก็สิ ตอบแทนสิ่งดีๆให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวฟินครับ นะครับ เจ้า สีหมอกนะครับ ขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ